สวัสดีครับวันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆมีเมนูอร่อยทำง่ายเด็ดๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นผัดเผ็ดวุ้นเส้นหน่อไม้ใส่ไก่ครับจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็สุดยอดรสชาติเนี่ยเข้มข้นสีสันหน้าตาน่าทานมากๆครับผัดแบบนี้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับผมวันนี้อร่อยแน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยครับเราก็มาตำพริกกับกระเทียมกันก่อนครับกระเทียมใช้สองหัวครับแล้วก็ตามด้วยพริกเราใช้เป็นพริกแห้งประมาณสิบห้าเม็ดหรือว่าใส่ตามความชอบก็ได้นะครับ ตำแค่พอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ประมาณนี้กำลังพอดีครับ จากนั้นก็มาผัดกันเลยครับใส่น้ำมันพืชไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราตำลงไปผัดก่อนเลยครับ ผัดพริกกับกระเทียมพอหอมแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดรวมได้เลยครับเนื้อไก่เราประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับใช้เป็นช่วงสะโพกของไก่ ก็เลาะเอากระดูกออกเหลือแต่เนื้อนะครับผม ผัดเนื้อไก่กับพริกกระเทียมให้หอมเข้าเนื้อครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปน้ำเปล่าเนี่ยเรากะให้พอดีเผื่อวุ้นเส้นแล้วก็หน่อไม้ด้วยนะครับ ผัดให้เนื้อไก่เริ่มสุกครับจากนั้นเราจะใส่หน่อไม้ลงไปครับวันนี้เราใช้เป็นหน่อไม้อัดน้ำหนักประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำสวยๆครับ ก่อนจะใส่เนี่ยก็นำไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ หน่อไม้อัดก็เป็นหน่อไม้ที่เขาต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูในส่วนของเครื่องปรุงครับก็จะมีซีอิ๊วขาวครับประมาณสองช้อนครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับอีกประมาณสองช้อนเหมือนกันครับ ต่อไปก็เป็น ซีอิ๊วดำหวานครับผมอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับใครชอบเข้มมากก็เพิ่มเป็นสองช้อนได้เลยครับ ใส่เพิ่มลงไปให้สีสวยนะครับผม เติมน้ำปลานิดนึงครับ ประมาณครึ่งช้อนเนาะ ปรุงให้เข้มข้นหน่อยครับ เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นลงไปก็จะพอดีนะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลทรายขาวอีกประมาณสองช้อนชานะครับผม ใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ใส่ได้ตามความชอบนะครับ วันนี้ผมผัดค่อนข้างเยอะนะครับ ทานได้ประมาณ สามถึงสี่ คนเลย แต่ถ้าใครผัดน้อยๆ วัตถุดิบน้อยเนี่ยก็ลดปริมาณของเครื่องปรุงลงด้วยนะครับ จากนั้นเราจะใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปครับ วุ้นเส้นเราใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับ ประมาณ แปดสิบ กรัม นำไปแช่น้ำสัก สี่ นาทีก่อนให้นุ่ม แล้วค่อยนำมาผัดได้นะครับ วุ้นเส้นเนี่ยเราใส่ทีหลังนะครับ จะทำให้ผัดง่ายแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย ผัดสักพักหนึ่งครับ วุ้นเส้นก็จะดูดน้ำซอสผัดเข้าไป จะทำให้วุ้นเส้นนั้นเหนียวนุ่มน่าทานครับ น้ำก็จะแห้งกำลังพอดีนะครับผม ใส่พริกซอยลงไปสักหน่อยครับ สีเขียวสีแดงก็ได้ครับ ปิดท้ายด้วยใบกระเพราเลยครับผม เอาละครับ ผัดเผ็ดวุ้นเส้นหน่อไม้ใส่ไก่ของเราก็เสร็จได้ทานแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเมนูใหม่นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วก็อาจจะยังไม่เคยลองทานนะครับ ใครที่ชอบเมนูประมาณนี้ก็ลองไปทำทานดูได้ครับ เนี่ยครับ เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มสวยน่าทานมากๆเลยครับ อร่อยแน่นอนครับ มื้อนี้ เสร็จใหม่ๆแบบร้อนๆก็มาเทใส่จานสวยๆพร้อมทานแล้วครับ ผมว่าจานนี้น่าจะทานได้ประมาณ สามถึงสี่ ท่านเลยนะครับ อิ่มกันแบบจุกๆกันไปเลยครับ เอาครับ ใครชอบเมนูเส้นเมนูกับแกล้มหอมๆอร่อย รสชาติเข้มข้นเด็ดๆแบบนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านครับผม โชคดีมีความสุขครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ